สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านเลขาธิการคุรุสภา ดิฉันอรวรรณทรัพย์สิริบรรณาธิการข่าวสังคมททบ5นะคะ
ครับผมครับ
ขออนุญาตสัมภาษณ์ค่ะ
ครับผมครับ
เนื่องในวันครูเนี่ยค่ะ ทางด้านของคุรุสภาเนี่ยค่ะ มีมาตรการอะไรที่จะมาเป็นแบบขวัญและกำลังใจที่จะช่วยเยียวยาครูในช่วงของภาวะ ที่ประสบภาวะเศรษฐกิจแล้วก็โควิดบ้างค่ะ
ครับในส่วนที่เกี่ยวข้องกับคุรุสภานะครับที่งานบริการคุณครูนะครับ ก็จะมีส่วนสำคัญคือในเรื่องของการขอใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ
ค่ะ
การต่อใบอนุญาตประกอบวิชาชีพอะไรต่างๆเหล่านี้ครับซึ่งคุณครู แต่ก่อนจะไม่ค่อยสะดวกนัก หรือในช่วงต้องเดินทางมาหรือต้องใช้เอกสารต่างๆในการ
ค่ะ
มายื่นคำขอต่างๆนะครับซึ่งต้องใช้เวลาแต่ในช่วงโควิดเนี่ยฮะช่วงโควิดที่ผ่านมานะฮะ ของเราก็มีการพัฒนาในระบบของการ ขอใบอนุญาตการต่อใบอนุญาตทั้งหลายนะครับโดยใช้ระบบออนไลน์ครับซึ่งสามารถอำนวยความสะดวกคุณครูได้ไม่ต้องเดินทาง มาที่มาขอใบอนุญาตด้วยตนเองอะไรต่างๆนะฮะ ก็สามารถขอยื่นคำขอแล้วก็อนุมัติคำขอแล้วก็สามารถปริ้นใบประกอบวิชาชีพ หลักฐานต่างๆได้ทางที่ตนเองอยู่ได้เลยครับอันนี้ก็เป็นความสะดวกที่ในเรื่องของการขอใบอนุญาตการต่อใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ นะครับก็เป็นไม่ต้องเดินทางมาด้วยก็เป็น
ค่ะ
ทำให้ไม่ต้องมีการชุมนุมคนนะครับ
ค่ะ
และส่วนอื่นก็คือส่วนของการพัฒนาวิชาชีพครู ซึ่งเราก็มีการ จัดอบรมพัฒนาศักยภาพนะครับผ่านช่องทางของครุสภานะครับที่ มีเว็บ เช่นเว็บมีนานะเว็บในการ
อืม
เสวนาต่างๆนะซึ่งครูที่เข้ารับการอบรมหรือพัฒนาออนไลน์นะครับก็สามารถเป็นชั่วโมงประกอบที่ใช้ในการ ขอใบอนุญาตต่อใบอนุญาตหรือชั่วโมงในการขอวิทยาชนะต่างๆของคุณครูนะครับซึ่งจะต้องมีการชั่วโมงในการอบรม ซึ่งสิ่งเหล่านี้คือมาตรการสำคัญที่ทำให้อำนวยความสะดวกของคุณครู
ค่ะ
ที่จะ
ค่ะ
ใช้บริการของครุสภานะครับ
ค่ะ อืม นอกจากนี้ยังมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ในส่วนอื่นๆนะครับในส่วนของการจัดบริการนะฮะบริการอื่น
ค่ะ
ก็เราก็จะทำพัฒนาระบบต่างๆเป็นระบบที่ในเรื่องของออนไลน์ซึ่งจะช่วยในการดำเนินการได้อย่างมากนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็มีพัฒนาคุรุ on Mobile by คุรุสภา แอปพลิเคชันนะฮะ คุรุ on Mobile by คุรุสภาซึ่งเนี่ยจะออกตัววันครูพอดีเลย นะออกตัวเพื่อคุณครูสามารถเข้าใช้โหลดแอปพลิเคชันเนี่ยไปใช้ในการดูข้อมูลของตัวเองว่าจะ มีอายุการต่อใบอนุญาต แล้วชั่วโมงแล้วเรื่องข่าวสารต่างๆของคุรุสภาก็อยู่ตรงนี้ในการที่จะเข้ารับการพัฒนาเรื่องต่างๆเป็นการงานบริการที่สามารถจะเข้าถึงได้อย่างรวดเร็วครับมีแอปพลิเคชันช่วยด้วยอีกทางหนึ่งนะฮะ ซึ่งจะเปิดตัววันครูนะครับครับ
เข้าถึง ชื่อแอปพลิเคชันว่าคุรุ
คุรุ on mobile คุรุ
ออน on Mobile
on mobile by คุรุสภา
by ครุสภานะคะ
ครับผมครับผม
แล้วส่วนปัจจัยสำคัญอีกอันหนึ่งค่ะเรื่องปัญหาหนี้สินครู ตรงนี้
อ๋อ อ๋อปัญหาหนี้สินครูนี่
เป็นยังไงบ้างคะ
ในส่วนนี้ครุสภาไม่ได้รับผิดชอบในส่วนนี้โดยตรง
อ๋อค่ะค่ะ
หนี้สินครูจะอยู่ด้านสกสคส่วนหนึ่งนะฮะที่แล้วก็ธนาคารออมสินอีกที่จะโยงกันเป็นระบบอันนี้ระบบใหญ่ระบบใหญ่ฮะระบบหนี้สินครูนะฮะระบบใหญ่ที่มันที่เกี่ยวเนื่องกันมานานที่มีผู้เกี่ยวข้อง
สกสค
ปัญหาที่หนี้สินที่เกิดขึ้นนะฮะก็เป็นหนี้สินจากโครงการชบคชบส ของสกสคนะครับที่มีการให้ครูกู้ได้หรือกู้ผ่านธนาคารออมสิน
ค่ะ อืม
ออมสินแล้วก็ตอนนั้นก็เป็นหนี้ผูกพันกันมานะฮะ
นี่ผูกพันกันใช่ค่ะ
ครับผมครับผม
อันนี้ส่วนก็จะเป็นเรื่องของการอำนวยความสะดวกให้กับครู
ครับครับ
ในการที่จะพัฒนาตนเองและเพิ่มศักยภาพ
ครับ ใช่ครับ
นะคะของครู
อ่า
ปัจจุบันนี้มีครูอยู่ในระบบ ประมาณ เท่าไหร่คะ
ประมาณ ครูคือในระบบคือครูในปัจจุบันและครูในอดีตด้วยฮะ
ค่ะ
ก็ประมาณใกล้ๆล้านคนนะฮะ ข้อมูล900,000กว่าคนได้ครับคือในระบบคือหมายถึงคนเก่าๆด้วยนะฮะ
ประมาณ ปะ ใน
เพราะว่าคนเก่าๆก็ยังเป็นครูอยู่ ก็มีฐานภาพยังเป็นสมาชิก
ใช่ค่ะ
ยังเป็นอะไรอยู่ของครูสภานะฮะก็หลายหลายส่วน ก็ฮะ
ก็เกือบล้านเกือบล้านืคน
เก อบล้านนะครับที่อยู่ในระบบนะครับ
อือฮึที่ยัง มีก็ยังใช้สวัสดิการอยู่
ครับครับก็ที่สวัสดิการก็สวัสดิการก็เกี่ยวข้องกับสวัสดิการโดยเฉพาะอย่างยิ่งของคุณครูที่นอกประจำการไปแล้วนะฮะก็ยังต้องเกี่ยวพันกับทางชปคชปส
หรือเปล่าคะ ด้วย ค่ะ
ฮะนะที่ทางสกสคดูแล
อือฮึ
ฮะ
อือฮึ
นะนั้นเราสกสคกับครุภาจะเป็นหน่วยงานที่ส่งเสริมดูแลพัฒนาคุณครูนะในส่วนของสกสคจะดูแลเรื่องสวัสดิการและสวัสดิภาพ นะครับของครูภาก็จะดูเรื่องการประกอบอาชีพใบอนุญาตวิชาชีพครูการพัฒนาครูให้มีความเป็นมืออาชีพอะไรทั้งหลายนะก็จะเป็นส่วนนั้นก็จะแบ่งหน้าที่ในการทำนะฮะครับ
ค่ะ ในโอกาสของวันครูปีนี้ ในส่วนของคุรุสภาเนี่ย มีสิ่งที่อยากจะฝากย้ำถึง คำว่าอาชีพของครูอย่างแท้จริงที่เป็นแม่พิมพ์เนี่ย ให้กับครูเนี่ยอย่างไรบ้างไหมคะ
ครับเรื่องสำคัญของที่ครูพานะครับที่เพียรพยายามในการทำมาโดยตลอดคือ การพัฒนานะครับให้คุณครูสิ่งสำคัญคือให้มีจิตวิญญาณของความเป็นครู มีความรู้ความสามารถที่แท้จริงนะครับสองสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับคุณครูเราเป็นแม่พิมพ์พ่อพิมพ์ของชาตินะครับก็สิ่งสำคัญที่ จำเป็นอย่างยิ่งยวดเลยคือจิตวิญญาณของความเป็นครู ถ้าครูที่มีจิตวิญญาณของความเป็นครูแล้วก็จะมีความรักความปรารถนาดีต่อศิษย์ก็พยายามพัฒนาตนเองให้สามารถให้ความรู้แก่ศิษย์ได้ให้ความรู้ไม่เพียงแต่ให้ความรู้เฉพาะด้านองค์ความรู้ต่างๆเท่านั้นแต่ด้านของคุณธรรมจริยธรรมต่างๆด้วยนะครับซึ่งจะจริยธรรมในการปฏิบัตินั้นคุณครูต้องเป็นแบบอย่างนะดังนั้นนี่คือสิ่งที่สำคัญนะครับก็เนี่ยส่วนที่คือจิตวิญญาณความเป็นครูและความรู้ความสามารถที่แท้จริงก็คือว่าต้องพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอให้สมกับเป็นครู มืออาชีพนะครับเพราะครูคือวิชาชีพเฉพาะนะครับที่ วิชาชีพที่ต้องมีใบประกอบวิชาชีพซึ่งแสดงหลักฐานว่าเป็นมาตรฐานนะครับในการที่ในครองตนนะครับครองตนและครองงานนะครับให้ประสบความสำเร็จได้นะครับโดยเฉพาะหน้าที่ของคุณครูซึ่งมีคุณูปการต่อชาติบ้านเมืองอย่างยิ่งครับ
ค่ะโอเคค่ะน่าจะได้ สิ่งที่เป็นขวัญและกำลังใจให้กับครูที่จะประกอบอาชีพนี้ต่อไปนะคะขอบพระคุณท่านเลขาธิการมากค่ะ
ครับผมขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ